อันนี้คือปลาดุกจะแกงป่าค่ะ ใส่กระชาย อันนั้นน้ำพริกแกงป่า ใส่มะเขือพวง หน่อไม้ ฟักทอง มะเขือเปราะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ อันนี้คือสูตรแกงป่า แกงป่าปลาดุกสดค่ะ แกงป่านี้ไม่ผัดค่ะ ละลายแกงเอาเลย หอมกระชายค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ แกงป่าเนี่ยไปราดขนมจีนได้ ปลากับผักนี่มันเปื่อยพร้อมสุกพร้อมกัน ก็เลยเอาลงไล่ๆกันเลย มะเขือก็สุกง่าย ฟักทองก็สุกง่าย เนี่ยค่ะปลาดุกสด แกงป่า ปรุงรสนี่ตามชอบนะคะ ใครจะใส่รสดีก็ได้ค่ะ ชูรสรสดี แกงป่าขึ้นอยู่กับความชอบ ถ้าอยากให้นัวก็ใส่ชูรสไปหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ เอาความนัว หอมกระชาย อันนี้เราใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ เป็นหน่อไม้สดที่เราต้มแล้วเอามาหั่น ใส่พริกไทยอ่อน บางคนใส่พริกไทยอ่อน แล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนด้วย มันปลาดุกนะคะ เนี่ยเป็นฟองนี้ ฟองนี้คือฟองมันปลาดุก เนี่ย แกงป่าปลาดุกสดใส่ฟักทองมะเขือเปราะ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ นี่ค่ะ แกงป่า หอมกระชาย หอมใบกะเพรา ก็เป็นเมนูแกงป่า ราดกับข้าวขนมจีนก็กินได้อร่อย เนี่ยค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ ฝากช่องคนทุ่งกุลาไว้คือเก่าเนาะค่ะ ทุกพื้นที่แหละค่ะ ที่รับชมช่องของเฮาก็ขอบคุณหลายๆค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ